สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ โชคลาภวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ ขาวละออ เลือกคุณภาพเลือกขาวละออนะครับ ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บก็ยังเขาเรียกว่ามันยังรุมเร้ามันยังไม่ไปไหนก็ แนะนำครับบรรเทาอาการเจ็บคอใช้ยาแคปซูลสารสกัดฟ้าทลายโจรเครื่องหมายการค้าของขาวละออนะครับ ก็เรียกว่าช่องทางการจำหน่ายก็ขาวละออช็อปลาซ่ามอช้อปปี้เจดีเซ็นทรัล แอดไลน์ขาวละออนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆก็ไปดูได้ใน Facebook ขาวละออเภสัช แล้วก็เว็บไซต์อย่างเป็นทางการครับขาวละออ ดอท คอม นะครับ ก็เลือกคุณภาพเลือกขาวละอออ่ะ หลายคนบอกว่าสีเหลืองนี่เห็นไม่ชัดอ่ะเป็นสีเขียวแล้วกันลัคนาพิจิกอยู่ตรงนี้นะ เห็นหรือยัง วันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยเป็นวันจันทร์นะอ่ะเราตั้งภูมิทักษากันที่วันจันทร์นะครับ วันจันทร์นะวันจันทร์ดูดาวจันทร์ซิเป็นยังไงดาวจันทร์อยู่ที่ราศีสิงห์ภพที่สิบของดวงชะตา ก็ถือว่าเป็นการดีนะอยู่ในภพที่ดี ทีนี้ครับรายละเอียดเนี่ยเราดูดิว่าภพที่สิบมันมันจริงไหม มันอยู่ภพที่สิบครับ แต่ว่าไต่เส้นแล้วเห็นไหมอันนี้ก็คือรายละเอียดมีทั้งนวางจักรตียางจักรนะ แล้วก็ฤกษ์ด้วย เห็นไหมในราศีแต่ละราศีมันมีรายละเอียดเยอะนะการทำนายโหราศาสตร์ไทยมันก็มีความ ลึกซึ้งเข้าไปอีกนะสำหรับผู้ที่เขาเรียกว่า ดูเป็นนะอ่ะทีนี้เรามาดู ลัคนาราศีพิจิกนะ เวลา สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นก็นี่ครับ อยู่ที่พิจิกด้วยเห็นไหมเวลาประสงค์เลยนะครับฉะนั้นตัวลัคนาของท่านเองก็ถือว่าเป็นลัคนาที่มีโชคนะในวันนั้นนะวันที่หนึ่งสิงหาคม โดยเฉพาะเวลา สี่โมงเย็นหรือ สิบหกนาฬิกาด้วยนะครับ พระจันทร์เนี่ยเห็นไหมกำลังจะข้ามแล้วข้ามไปไหนข้ามไปลาภะ ฉะนั้นหลังสี่โมงเย็นนะพระจันทร์เข้าลาภะสวยเลยพระจันทร์เนี่ยจะย้ายตอนหกโมงเย็นประมาณเกือบทุ่มอ่ะ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ จะย้ายตอนนั้นก็แสดงว่า รางวัลออกสี่โมงลัคนาพิจิกก็อาจจะได้รับทรัพย์ ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนะนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวอ่ะ ก็ถือว่าดีภพที่สิบภพที่สิบเอ็ดอ่ะดีทั้งคู่นะครับและพระจันทร์กำลังจะย้ายแบบนี้ก็สวยเลยแล้วย้ายเข้าภพที่สิบเอ็ดก็เป็นราชาโชคใช้ได้นะครับใช้ได้เลยทีเดียวอ่ะกลับมาเห็นไหมพระจันทร์สวยนะและเขาเรียกว่าดาวที่มันขยับเขยื้อนเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีดาวมีอาการนะแต่ใช้คำว่ามีพิรุธก็เกินไป <laughs> นะก็คือดาวอ่ะเขาขยับขยับในช่วงเวลานั้นวันนั้นเวลานั้นแสดงว่าเขาเรียกว่ามันมีโอกาสไงที่จะออกนะก็พระจันทร์สวยก็เลขสองดูดีนะครับ ทีนี้ดาวที่ดีเนี่ยในวันที่หนึ่งสิงหาคมอ่ะก็ต้องดูตามภูมิทักษะใช่ไหมวันจันทร์เราก็ตั้งภูมิบริวารที่ พระจันทร์นะบริวารอายุเดชสีดาวเสาร์เป็นสี อ่าดาวเสาร์เป็นสีเสาร์เป็นสีของวันแล้วเป็นเกษตรด้วยคือความมั่นคงเห็นไหมอยู่บ้านตัวเองราศีมังกร เสาร์เป็นเกษตร เป็นสี สีคือสิริมงคลนะแล้วก็เป็นเกษตรก็คือความมั่นคงและนอกจากนั้นยังเพ็ญด้วย เห็นไหมเพ็ญเพราะอะไรเพราะว่าพระอาทิตย์เล็งไง อ่าอยู่ตรงข้ามกับพระอาทิตย์ก็รับแสงจากพระอาทิตย์และสะท้อนกลับมานะดาวพวกนี้เป็นดาวเคราะห์ไม่มีแสงในตัวเองแสงที่ได้จากการสะท้อนของแสงอาทิตย์นะเหมือนพระจันทร์น่ะพระจันทร์ก็คือดาวเคราะห์ทำไมเราเห็นแสงพระจันทร์น่ะ แสงมันไม่ใช่แสงพระจันทร์แสงพระอาทิตย์สะท้อนอาทิตย์อยู่กลางวันใช่ไหมพระจันทร์อยู่กลางคืนใช่ไหมถ้าพระจันทร์เพ็ญก็หมายถึงพระจันทร์อยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาทิตย์ก็คือกลางคืน เราก็จะเห็นแสงจันทร์เต็มดวงเช่นเดียวกันอย่างนี้ก็คือเราจะได้เห็นแสงดาวเสาร์เต็มดวงแต่เราเห็นนิดเดียวเพราะดาวเสาร์อยู่ไกล นะพระจันทร์เนี่ย สองวันครึ่งย้ายราศีแล้ว นะแสดงว่าอยู่ใกล้โลก ส่วนพระเสาร์เนี่ยสองปีครึ่งย้ายราศีเห็นไหมคนละเรื่องเลยฉะนั้นดาวเสาร์เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นจุดเล็กๆกระพริบกระพริบมาแต่ถือว่า ดาวที่เพ็ญดาวที่มีแสงก็ย่อมมีพลังมีคุณค่านั่นเองครับ นะสวยงามนะถือว่าสวยงามเลยทีเดียว คือถ้าจะเห็นดาวเสาร์ได้เนี่ยต้องรอให้พระจันทร์เนี่ยโคจรไปอยู่ ไปอยู่ที่แถวราศีมังกรราศีธนูนี่แหละถึงจะเห็นเพราะว่า เมื่อเราเห็นแสงจันทร์เพ็ญเนี่ย นะเราเห็นแสงจันทร์มันสว่างมันเหมือนตัวชี้เป้าไงแล้วเราก็ดูข้างๆว่าเออมันมีจุดเล็กๆกระพริบกระพริบนั่นน่ะนั่นแหละคือดาวเสาร์อ่า ก็เสาร์เพ็ญไม่ใช่เพ็ญธรรมดาเพ็ญพักด้วยนี่ พักองศาครับเขาว่าดาวพักมักจะมาดาวเสาร์ก็พักองศาทั้งเพ็ญทั้งพักสวยงามทีนี้ยังมีจุดที่มองลึกลงไปอีกครับสำหรับดาวพระเสาร์นะ เป็นสีนะ เป็นเกษตรนะ เพ็ญนะ พักด้วยโอ้โหเยอะไปหมดอ่ะดูยังไม่หมด พระเสาร์เนี่ยพักถอยหลังเข้ามา ทีนี้ถอยเข้ามาเนี่ยถอยเข้าฤกษ์ที่ดีครับ ถอยเข้าภูมิปาโลฤกษ์นะเข้าสู่ณวางลูกที่ เจ็ดนะ นวางลูกที่เจ็ดถอยจากลูกที่แปดเข้ามาสู่ลูกที่เจ็ดนะพักองศาเข้าสู่ลูกที่เจ็ดนวางลูกที่เจ็ด อยู่ในอาณาเขตของภูมิปาโลฤกษ์ซึ่งเป็นบูรณะฤกษ์ฤกษ์เต็มนะครับ ภูมิปาโลฤกษ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงดวงชะตาใครก็ตามลัคนาเนี่ยไปเสวยนะเนี่ยลัคนาสมมติลัคนาท่านท่านอยู่มังกรอย่างเงี้ยนะ อ่า เราก็รู้ว่าเป็นคนลัคนาราศีมังกรใช่ไหมแต่ทีเนี้ยตัวลัคนามันอยู่เนี่ยตรงไหนนะวางฤกษ์ไหนลูกอะไรเนี่ยมันยังละเอียดลึกไปถึง เขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตของท่านถ้าสมมุติว่าเกิดลัคนาเนี่ยหรือพระจันทร์เนี่ยอยู่ภูมิปาโลฤกษ์เนี่ย เขาก็ว่าในตำราก็บอกว่ารับราชการแล้วจะได้ดีอ่าเพราะภูมิปาโลแปลว่าแผ่นดินรับใช้แผ่นดินนะเลิกรับใช้แผ่นดินนะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนั้นคนที่พระจันทร์ในดวงชะตาหรือลัคนาเสวยภูมิปาโลฤกษ์เนี่ยก็มีก็เรียกว่าถ้ารับราชการก็จะเป็นใหญ่เป็นโตนะเนี่ยดาวเสาร์เขาอยู่ในภูมิปาโลฤกษ์นะฤกษ์ดี นอกจากอยู่ในภูมิปาโลฤกษ์แล้วยังอยู่ในนวางลูกที่เจ็ดซึ่งเป็นนวางที่ดีที่สุดในราศีมังกรครับ นวางลูกที่เจ็ดก็คือบาทฤกษ์ที่สี่ของ ภูมิปาโลฤกษ์เขาเรียกว่านวางปุเอก นวางปุเอกก็เป็นนวางที่ดีคุ้มโทษคุ้มภัยนะ จะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆแล้วกัน ราศีหนึ่งอ่ะเหมือนตึกหนึ่งหลังนะครับ มีตียางนะเห็นไหมมีตียางสามตียางก็เหมือนกับมีสามชั้น นะ แล้วในตียางก็มีนวางอีกชั้นละสามห้องรวมกันแล้วเป็นเก้าห้องสรุปก็คือดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ในห้องดีที่สุด อยู่ในห้องเขาเรียกว่าวิวสวยนะเป็นห้องสวีท ห้องสูตรห้องเดินลุกนะ นะนี่ก็คือเปรียบเทียบให้เห็นให้เห็นภาพนะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ในอยู่ในตึกหลังนี้แถมยังอยู่ในห้องที่ดีที่สุดชั้นที่ดีที่สุดนะเห็นไหมสวยงามงั้นดาวเสาร์ถือว่าเด่นมีคุณสมบัติมากครับอ่าใช้ได้เลยงั้น เป็นไงดูดีครับแล้วก็อีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระพุธอ่ะ เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยอยู่ในเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพุธนะ ดาวพุธเป็นยังไงมีตำแหน่งเป็นทั้งมหาจักร อุจจวิราชราชาโชคสามตำแหน่งด้วยกันสวยงามมากนะครับ แล้วไปดูในทางทักษะซิวันจันทร์ดาวพุธบริวารอายุเดชเห็นไหม เดชนี่ก็ถือว่าเป็นดาวที่ดีเดชศรีมนตรีนะใช้ได้เลยทีเดียวอ่า ใช้ได้ไหมเจ็ดสี่สองอ่ามาแล้วนะก็ลองไปดูซิว่าถูกใจไหม ถ้าถูกใจก็ลองจับคู่จับอะไรให้มันดูดีนะครับ อีกดวงหนึ่งก็คือดาวการเงินของท่านก็คือดาวพฤหัสครับเป็นเกษตรใช่ไหมการเงินดาวการเงินก็คือดาวตัวแทนของราศีธนูตัวแทนของราศีมีนเนี่ยการเงินแถมไปอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะนี่แปลความหมายว่าเป็นการเสี่ยงโชคก็ได้เป็นการละเล่น ความสนุกสนาน อารมณ์ความรู้สึกแบบ สนุกสนานเด็กๆความรักความชอบเป็นลักษณะนี้นะดาวพฤหัสเป็นไงเป็นเกษตรงั้นก็ขอ แถมดาวพฤหัสไปอีกสักหนึ่งดวงให้ชื่นใจแล้วกันนะดูแล้วสวยงาม ดูแล้วสวยงามแล้วก็ ดาวอีกดวงหนึ่งขออีกสักดวงนะสีใช่ไหมแหม ลองไปตัดกันดูนะระหว่างดาวอาทิตย์กับดาวมฤตยูนะ ผมว่าอาทิตย์ก็สวยเพราะว่าอาทิตย์เนี่ยเป็นมหาจักรแล้วก็เล็งกับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุไฟถ้าเสาร์มาอาทิตย์ก็ต้องมาอันนี้ขอ ขอ อาทิตย์อีกสักดวงหนึ่งเนาะอาทิตย์อีกสักดวงหนึ่งทีนี้ระหว่างอาทิตย์กับมฤตยูเนี่ยเห็นไหมมฤตยูมาละคราวที่แล้ว คือมฤตยูเล็งลัค เห็นไหมเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีพิจิก อ่า ทีนี้ แม่ มฤตยูก็สวยถ้ามฤตยูสวยดาวเกียรติก็ต้องสวยด้วยคืออย่างนี้มันเป็นมันเป็นมุมที่เรียกว่า จตุสได ชั้นกลางหรือชั้นสองนะจตุสไดชั้นสองคืออะไร ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำ ชั้นที่สอง กลางธาตุเขาเรียกว่ากลางธาตุเห็นไหม ลัคนาราศีธาตุน้ำกลางธาตุราศี ธาตุลมกลางธาตุคือราศีกุม มีดาวเกตอาศัยอยู่ อ่าราศีกลางธาตุ ของธาตุดินก็คือพฤษภ ราศีกลางธาตุของสิงห์ก็คืออ่าสิงห์ของสิงห์ก็คือธาตุไฟนะท่านเห็นอะไรไหม นี่ไง ลากมาปั๊บลากมาปั๊บ เป็นเครื่องหมายกากบาทเลย อ่าอันนี้ขอ เพื่อให้เห็นภาพชัดนะเดี๋ยวจะ หน้าตัดตรงนี้ไปก่อนให้เห็น เนี่ยเห็นไหม เป็นกากบาทเลยนับไปหนึ่ง สี่เจ็ดสิบเนี่ยตำแหน่งเนี้ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญท่านอาจจะดูชุดนี้ไว้ก็ได้นะ เก้า ศูนย์ สอง สี่ นี่แยกไปอีกชุดหนึ่งเลยนะแยกไปอีกชุดหนึ่งเลยถือว่ามันเป็นรูปดวงที่ ดีต่อดวงชะตาเอางี้ดีกว่าเป็น ตำแหน่งดวงดาวที่ดีต่อดวงชะตาซึ่งท่านอาจจะแปลเป็นตัวเลขได้นะครับ สองศูนย์เก้า สี่ศูนย์เก้า สอง สองสี่ศูนย์เนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยชุดเนี้ยลองดูนะครับก็ถือว่าเป็นอีกชุดหนึ่งแต่ว่าหลักๆเนี่ยถ้าให้ไปมันก็จะเยอะแล้วเห็นไหมถ้าให้เก้าอีกตัวเนี่ยศูนย์อีกตัวเนี่ยมันกลายเป็นหก เจ็ดตัวมันก็เยอะเกินไปนะลองลองชุดนี้ดีชุดนี้ดูนะเป็นเรียกว่าชุดตาหากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วกันเพราะว่าแหมมันน่าจะมีผลต่อดวงชะตาเพราะว่ามันเข้าเกณฑ์จตุสดายนะ ส่วนเด่นที่สุดก็คือถ้าเล่นเลขเด่นของวันนั้นก็คือจะเป็นเรื่องของดาวเสาร์ก็คือเลขเจ็ดนั่นแหละ นะครับเจ็ดถ้าเจ็ดมาเขาก็ถึงอะไร ถึงหนึ่ง ถึงอะไรบ้างถึงศูนย์เออศูนย์ก็สวยนะ <laughs> ศูนย์ก็สวยนะดาวมฤตยูเห็นไหมถึงยังไงถึงกลางธาตุถึงก็เรียกว่าตรีโกณธาตุเนี่ยอันนี้ธาตุดินอันนี้ก็ธาตุดินเห็นไหมมันถึงกันโดยธาตุนะส่วนอันเนี้ยเล็งกัน เล็งกันแล้วเข้าเป็นคู่ธาตุไฟลองดู นะครับลองดูก็ถือว่าลัคนาราศีพิจิกอะ ดวงดีไงถ้าดวงดีๆเนี่ย ไอ้ดาวพวกนี้มันจะส่งผลอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วเมื่อตำแหน่งดีเยอะมันก็มีเลขให้เลือกเยอะฉะนั้น การตัดสินใจของท่านก็เป็นสิ่งสำคัญและที่สำคัญฝากไว้สำหรับเคล็ดลับของลัคนาราศีพิจิกเนาะ ดาวเกตเข้าเรือนพันธุแบบนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาอยู่ในเรือนของบ้านตัวเองนะอยู่ในเรือนของตัวบ้านของท่าน ที่อยู่อาศัย นะ เลขบ้านเลขรถ มีโอกาสนำโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเช่นเดียวกันนะถ้ามันตรงกับชุดนี้ก็ใส่ไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงก็เขาเรียกว่าต้องมี แยกออกไปทีนี้ก็อยู่ที่ดวงชะตานะดวงชะตากำลังดีแบบนี้นะ เลือกเลขที่ถูกใจไว้ ยังไงก็มีโอกาสมีโชคนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับดวงชะตาก็ถือว่าโอเคเลยนะอันเนี้ยเดี๋ยวดวงชะตาเดี๋ยวผมติดไว้ดวงเดือนสิงหาคมจะตามมานะครับอันนี้เราเอาหนึ่งสิงหาเนี่ยมีโชคลาภที่พอจะเป็นตัวเลขอะไรให้ท่านได้ลุ้นได้มีความชื่นใจในวันต้นเดือนซะก่อนนะแล้วเดี๋ยวดวงชะตา ทิศทางดูดีแล้วล่ะเท่าที่ดูมาตรงนี้นะก็ถือว่าเดี๋ยวติดตามครับว่าเดือนสิงหาคมชาวลัคนาราศีพิจิกดวงชะตาเป็นอย่างไรแต่ว่าวันที่หนึ่ง รับประกันได้มีโชคมีลาภครับผม ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งเนาะ สุขภาพก็สำคัญนะครับมีสุขภาพที่ดีจะได้มีเวลา รับโชคไปได้นานๆถูกไหมขาวละออครับเลือกคุณภาพเลือกขาวละออนะครับมีทั้งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีทั้ง ยาสามัญประจำบ้านสารสกัดจากสมุนไพรทั้งนั้นเครื่องดื่มก็มีก็ลองไปดูนะครับเครื่องดื่มจากสมุนไพรนะครับขาวละออครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทั้งภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับ แยกกันนะครับ แยกคอร์สเรียนกันนะครับ ชั้นเรียนนะครับ ทั้งสองรูปแบบเนี่ยทั้งชั้นเรียนและออนไลน์ไปด้วยกันนะครับแต่เป็นสองคอร์สนะ เบื้องต้นก็เก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็ภาคพยากรณ์นะสำหรับท่านที่มีความรู้โหราศาสตร์แล้วคือทายได้แล้วนะครับเป็นหลักสูตรต่อเนื่องของโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นของคอร์สที่แล้วนะครับรุ่นพี่นะครับก็ขึ้นมาเรียนภาคพยากรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอแล้วเห็นว่าตัวเองมีพื้นฐาน ที่เรียกว่าพอจะทำนายได้แล้วนะแต่ต้องการเขาเรียกว่าหลักสูตรเคล็ดลับการพยากรณ์เนี่ยก็มาลงเรียนได้ก็ สิบเอ็ดโมงครับถึงบ่ายโมงนะครับก็เริ่มวันพุธที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทั้งรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับชั้นเรียนก็มาเรียนที่วัดราชนัดดานะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับออนไลน์ก็เข้าทางกลุ่มไลน์ซึ่งเราจะเรียนผ่านโปรแกรม Google Meet นะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ Google Meet แล้วก็กลุ่ม ไลน์ นะครับบางทีก็เป็นวิดีโอคอลไลน์แล้วแต่ ส่วนใหญ่นะครับว่า สามารถเรียนในแบบไหนสะดวกกว่ากันนะครับก็รูปแบบเรียนนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะครับแล้วก็ อุปนายกสมาคมนะเป็นผู้อำนวยการสอนของคอร์สนี้นั่นก็คือ ท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้สอนก็คืออาจารย์ตั๋งจั๋งหนับนี่แหละครับอาจารย์พระสุเสือนาคนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ ก็อาจารย์มิวนะครับอาจารย์มิวนะหลายท่านอาจจะรู้จักในนามของอาจารย์ดานิก้าหรืออาจารย์นกแก้วเนี่ยแฟนคลับเยอะนะคนนี้นะ <laughs> ก็ตามมาเรียนกันได้นะครับก็รูปแบบการเรียนก็เป็นชั้นเรียนแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนในชั้นเรียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียนผ่านทางออนไลน์นะครับก็ สามารถเรียนได้ทั้งสองรูปแบบนะครับเลือกเอาได้นะครับก็หรือว่าสะดวกวันไหนวันนี้เข้ามาเรียนอีกวันหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งไม่สะดวก ก็เรียนอยู่ที่บ้านเป็นออนไลน์ก็สามารถที่ว่าเลือกได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม นะครับหรือโหลด คิว อาร์ Code นี้ไปนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ